สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามีประเด็นร้อนแรงในแวดวงการเมืองไทยมาวิเคราะห์ให้ฟังกันครับ กับเรื่องร่างกฎหมายนิรโทษกรรม ที่สภาผู้แทนราษฎรเพิ่งลงมติรับหลักการ จะมีผลกระทบอะไรบ้าง ใครได้ ใครเสีย เราจะมาวิเคราะห์กันให้ลึก ที่มาเรื่องนี้ เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา สภาผู้แทนราษฎรมีการพิจารณาร่างกฎหมายเกี่ยวกับนิรโทษกรรม ซึ่งมีการเสนอเข้ามาทั้งหมด 5 ฉบับ แต่สุดท้ายมีเพียง 3 ฉบับที่ได้รับการรับหลักการ คือของพรรครวมไทยสร้างชาติ ก้าวไกลแตกแบรนด์ ภูมิใจไทย ในขณะที่อีก 2 ฉบับ โดยเฉพาะฉบับของชัยธวัช ตุลาธน และภาคประชาชน กลับถูกตีตกไป ซึ่งทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ว่า การนิรโทษกรรมครั้งนี้ อาจเป็นการเลือกข้าง เลือกเฉพาะคนบางกลุ่ม ไม่ใช่การสมานฉันท์อย่างแท้จริง เนื้อหาสาระของร่างกฎหมายที่ผ่าน ร่างกฎหมายที่ผ่านรับหลักการ มีแนวโน้มว่าจะครอบคลุมผู้กระทำผิดทางการเมือง ในช่วงหลังรัฐประหาร และการชุมนุมทางการเมืองหลายยุค มีเงื่อนไขไม่รวมคดีทุจริต คดีหมิ่นสถาบัน และคดีอาญาร้ายแรง มีแนวทางนิรโทษแบบมีเงื่อนไข คือ ไม่ล้างผิดทุกกรณี แต่ต้องมีคณะกรรมการไต่สวนกลั่นกรองก่อน ในขณะเดียวกันยังไม่ได้ระบุแน่ชัดว่าใครบ้างจะได้ประโยชน์ครับ ประเด็นร้อนและเสียงค้าน การตีตกฉบับของชัยธวัชและภาคประชาชนถูกมองว่า เป็นการปิดปากเสียงประชาชน ไม่เปิดพื้นที่ให้ผู้ชุมนุมรุ่นใหม่ เยาวชน ที่เคลื่อนไหวด้วยอุดมการณ์ได้รับความเป็นธรรม มีความเสี่ยงที่จะนิรโทษเฉพาะพรรคการเมืองใหญ่ที่มีอำนาจมากกว่า การสร้างความปรองดองจริงจัง วิเคราะห์ลึก เกมการเมืองในสภา นี่อาจเป็นการต่อรองทางการเมือง เพื่อแลกกับความมั่นคงของพรรคร่วมรัฐบาลมากกว่าการเยียวยาสังคม ประชาชนผู้สูญเสีย ผู้ที่โดนคดีจากการเคลื่อนไหว เช่น กลุ่มราษฎร หรือคนที่ติดคุกจากม็อบ อาจยังไม่ถูกแตะ ตั้งกมธ.วิสามัญ 32 คน ถือเป็นด่านต่อไปในการเจรจา ถ้าเสียงประชาชนไม่แทรกเข้าไป บทสรุปอาจเอียงข้างใครบางกลุ่ม สรุป นิรโทษหรือมัดมือ การรับหลักการร่างกฎหมายนิรโทษกรรม 3 ฉบับนี้ อาจเป็นเพียงขั้นตอนแรกของการเมืองแบบเลือกข้าง ประชาชนควรจับตาให้ดีว่า ใครจะถูกล้างผิด และใครจะยังต้องรับผิด ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ ถ้าเห็นว่าวิเคราะห์นี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ และติดตามเราไว้ สวัสดีครับ